ตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พุทธศักราช 2542 มาตรา 51 กำหนดให้คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์เป็นผู้ดำเนินกิจการและเป็นผู้แทนสหกรณ์ในกิจการอันเกี่ยวกับบุคคลภายนอก เพื่อการนี้คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์จะมอบหมายให้กรรมการคนหนึ่งหรือหลายคนหรือผู้จัดการทำการแทนก็ได้ จะเห็นได้ว่าคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์เป็นกลไกสำคัญที่จะขับเคลื่อนกิจการของสหกรณ์ให้มีความเจริญรุ่งเรือง มั่นคง สร้างความเชื่อมั่น สร้างศรัทธาให้กับมวลสมาชิก เป็นผู้มีความสำคัญต่อความสำเร็จหรือความล้มเหลวของสหกรณ์เป็นอย่างมาก เห็นได้จากในปัจจุบัน บางสหกรณ์ประสบปัญหาการบริหารงานไม่มีประสิทธิภาพ เกิดปัญหาการทุจริต การแสวงหาผลประโยชน์จากตำแหน่งหน้าที่ ขาดธรรมาภิบาลในการบริหารงาน มุ่งเน้นประโยชน์ของตนและพวกพ้องโดยไม่คำนึงถึงสหกรณ์ จากบทบาทหน้าที่และความสำคัญของคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ ประกอบกับสภาพปัญหาดังกล่าว ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 13 จังหวัดชัยนาท จึงขอนำเสนอ จรรยาบรรณของคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ ตามประกาศสมาคมเศรษฐศาสตร์สหกรณ์แห่งประเทศไทย เรื่องการกำหนดจรรยาบรรณของคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สหกรณ์ ลงวันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2550 จรรยาบรรณของคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์มีจำนวน 10 ข้อดังนี้ ข้อ 1 มุ่งมั่นและอุทิศตนเพื่อพัฒนาการบริหารงานของสหกรณ์ให้ก้าวหน้าด้วยความเสียสละ ซื่อสัตย์ สุจริต โดยยึดมั่นอุดมการณ์ หลักการ และวิธีการสหกรณ์ ข้อ 2 พึงรักษาปกป้องผลประโยชน์ของสมาชิกโดยรวม และตัดสินใจบนพื้นฐานประโยชน์ของสมาชิกอย่างเป็นธรรม ข้อ 3 พึงปฏิบัติตามกฎหมาย ข้อบังคับ ระเบียบสหกรณ์อย่างเคร่งครัด รวมถึงยึดหลักจริยธรรม วัฒนธรรมอันดีงาม ข้อ 4 มุ่งพัฒนาความรู้ ศักยภาพของตน และบุคลากรของสหกรณ์อย่างจริงจัง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานในสหกรณ์ ข้อ 5 กำกับดูแลการจัดการสหกรณ์ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยไม่แทรกแซงสายการบังคับบัญชา แต่จะสร้างความยุติธรรมแก่เจ้าหน้าที่สหกรณ์ในการปฏิบัติงาน ข้อ 6 พึงดูแล ใช้ และรักษาทรัพย์สิน อุปกรณ์ของสหกรณ์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ส่วนรวม ข้อ 7 ไม่อาศัย หรือยอมให้ผู้อื่นอาศัยตำแหน่งหน้าที่ในสหกรณ์เพื่อให้ได้มาซึ่งประโยชน์ส่วนตน ญาติ พวกพ้อง ข้อ 8 หลีกเลี่ยงการทำธุรกิจส่วนตนที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนกับสหกรณ์และเปิดเผยผลประโยชน์ส่วนตนที่มีในองค์กรหรือธุรกรรมใดที่ขัดกับประโยชน์ของสหกรณ์ ข้อ 9 ละเว้นการให้สัญญาต่างตอบแทน แก่บุคคล องค์กร เพื่อให้ได้มาซึ่งตำแหน่งผลประโยชน์ของตน ข้อ 10 ไม่นำเอาทรัพย์สิน อุปกรณ์ บุคลากรของสหกรณ์ไปใช้เพื่อประโยชน์ของตน และพวกพ้อง และไม่กระทำการใดอันเป็นปฏิปักษ์และเป็นคู่แข่งต่อการดำเนินงานของสหกรณ์ จรรยาบรรณของคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ทั้ง 10 ข้อ เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นอย่างมากต่อการพัฒนาของสหกรณ์ที่คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์จะต้องยึดถือเป็นหลักในการทำงาน เพื่อครองตนให้อยู่ในศีลธรรมอันดี ครองคนด้วยความเมตตาและยุติธรรม ครองงานด้วยหลักธรรมาภิบาล เปิดเผย โปร่งใส ตรวจสอบได้ ทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีต่อสหกรณ์ สร้างความเชื่อมั่น ศรัทธาให้แก่มวลสมาชิก ส่งผลให้สหกรณ์มีความเจริญก้าวหน้า เข้มแข็ง เป็นที่พึ่งแก่มวลสมาชิกได้ สุดท้ายนี้ขอฝากบทกลอนเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการตามจรรยาบรรณของคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ค่ะ จรรยาบรรณคือความดีที่หมดจด จรรยาบรรณคือเกียรติยศอันสะอ้าน จรรยาบรรณคือค่านิยมอุดมการณ์ จรรยาบรรณคือหลักการกำกับใจ จรรยาบรรณคือกติกาแห่งอาชีพ จรรยาบรรณคือแสงประทีปสว่างไส จรรยาบรรณคือนิติธรรมประจำใจ สหกรณ์จึงก้าวไกลเพราะยึดในจรรยาบรรณ ขอบคุณค่ะ